บ้านน้องบุญดีเงียบเหงามากๆเลยค่ะ ฝากคุณแม่เมตตาปิดร้านส่งน้องเข้านอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ฝากแม่แม่เมตตาปิดร้านส่งน้องบุญดีเข้านอนด้วยค่ะ วันนี้ผลไม้ไม่ขยับเลยนะคะ ไม่กล้าจัดผลไม้เลยนะคะ ขออีกสักแปดตะกร้าเนาะนะคะ ให้น้องบุญดีนะคะได้พักผ่อนนะคะ
ช่วยอุดหนุนร้านเราหน่อยนะคะ
แม่แม่ค่ะดึกแล้วนะคะ
ไม่ไหวละ
ไม่ไหวแล้วลูกชายก็ง่วงนอน
เอาละ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เออนอนเลยนอนตรงนั้นเลยลูก อืมวันหลังไม่เอาที่นอนมาให้ปูให้ตรงนี้ ดึกแล้วครับนะคะ ลูกชายบอกไม่ไหวแล้วครับนะคะ นอนตรงนั้นแหละเดี๋ยวถ้าแม่แม่หมดแล้วแม่ปลุกโอเคไหม ฝากแม่แม่เมตตาปิดร้านส่งน้องบุญดีเข้านอนด้วยค่ะ เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดี เรียนเชิญแม่แม่ใจบุญค่ะนะคะ เงียบเหงามากเลยบ้านเรา เงียบเหงาหลายนะคะแม่แม่ค่ะ